สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กันเกม Zombie Outbreak นะคะ เกมนี้บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เคยมาเล่นในแบบการซื้อ free spin แต่วันนี้เราจะมาเล่นด้วยทุน 1,000 นี่แหละ หมุนมือกันแบบสดๆไปเลย มาลุ้นกันดีกว่าว่าด้วยทุน 1,000 บาทวันนี้เขาจะสามารถปั้นกำไรได้เท่าไหร่นี่ ชอบความฟีเจอร์ของเขามาก็คือจะมีตัวช่วย ที่จะเป็นตัวเชื่อม และถ้าเรา combo ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งคูณ2คูณ3คูณ5ตามลำดับเลย ไปลูก bet 50ปล่อยใจจ่อยๆยาวๆไปนะคะ มาอีกแล้วตัวเชื่อมในกลายร่างเป็นซอมบี้ อู้ถุงเลือดมา300สวย มาอีกแล้วตัวเชื่อมหน้ากากค่ะ คูณ5อู้รอบนี้คูณ5คูณ10คูณ15อู้ถ้า combo นะสวยจริงๆ เอาแล้ว scatter อีกหนึ่งตัวลงมาไหม ไม่ลงแต่ยังได้ลุ้นต่อนะ โชะไม่ลงมาไม่เป็นไรแล้วก็ไปกันต่อเรื่อยๆ มาครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับ50 auto ยอดเหลือ300แล้ว โอเคมา30 บาท สวย173 บาท โอ้โหสงสัยไม่รอดแล้ววันนี้ เอาครั้งสุดท้ายได้พอดี มา200มาอีก250อ๋อเป็น250เหรอ คูณ10 750 บาทจ้าแถม scatter ลงมาอีก3ตัว นี่เป็นยังไงเกือบจะหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะคะ ไปเลย15 free spin ไปคูณ1นี่คูณ1คูณ2อ๋อรวมมันคูณ4เลยเหรอ คูณ7โอ้ใน free spin เขาจะคูณแบบว่าคูณอย่างนี้เลยนะคะตัวคูณจะไปเขาเรียกว่าไปรวมกันไม่ได้คูณลำดับขั้นแบบธรรมดา เอาตัวเชื่อมมาอย่างนี้ตัวคูณก็ต้องเพิ่มไปอีกนะสิ เป็นคูณ9ถ้า combo อีกก็ คูณ12ได้แล้วมั้ง สวย ตอนนี้ยอด 1,720 บาทนะคะ ยังเหลือ free spin อีก 7 ครั้งและ ตัวเชื่อมก็มาอีกแล้ว 75 บาท คูณ 12 ไป คูณ 15 อีกนิดเดียวจะได้กำไร 2 เท่าแล้ว คูณ 17
I'm unstoppable. Nowhere to hide.
2,778 บาทแล้วนะคะ 1,530 บาทนะ หลังจากที่ได้มาใน free spin นี่พอเลย ยอด 2,678 กำไร 2 เท่าเกือบ 3 เท่าแล้ว ขอตัวไปถอนกันเลยละกัน ใครอยากทำกำไรได้ง่ายๆอย่างนี้บ้างนะคะ อย่ารอช้า แอดไลน์ไปสมัครได้เลยที่ @88alpha นะคะ